สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการรับงาน วันนี้อ่ะมีคนทักมาหาหมิวใช่ปะใน Facebook อ่ะมาทักว่าเนี่ยน้องเนี่ยพี่มีงานพริตตี้ใช่ปะวันละ สองพันห้าร้อย ทำประมาณสองวัน เนี่ยมีอยู่ใกล้ๆที่หมิวเรียนนี่แหละแล้วแบบเออมันก็น่ารับอ่ะสองวันห้าพันอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากใช่ปะก็เลยแบบอ่ะตกลงให้เบอร์ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆเขาส่งรูปผู้ชายมาให้แล้วเขาบอกว่าเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยชอบชอบหมิวมากๆชอบแบบเนี่ยอยากคุยด้วยอยากทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเนี่ยให้พี่เขาโทรมาหาหมิว พอแบบ ได้คุยกับพี่เขาอะคือประมาณแบบ โทรมาหาแบบ เนี่ยพี่จะไปหาหมิวนะอะไรเนี่ยพี่อยู่เนี่ยใกล้ๆกับเนี่ยจะเข้าวิภาวดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอยู่ใกล้กับหมิวใช่ปะกำลังจะมาหาหมิวตอนแรกเขาเขานัดไปหน้าเมืองเอกแล้วหมิวแบบเฮ้ยกลัวไม่กล้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโทรชวนเพื่อนให้มานั่งเป็นเพื่อนข้างล่างหน่อยอยากเจอว่าเอออยากแบบรู้ว่าหน้าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยหน้าเป็นยังไงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคือรู้จักยังแม่งยังแบบไม่ถึงชั่วโมงจะมาหาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็น่ากลัวใช่ปะแล้วแบบโทรให้เพื่อนลงมา ปุ๊บพอพี่เขามาถึงหน้าเมืองเอกอะไรก็คือเข้ามาเข้ามาหลังมอใช่ปะได้เพื่อนหนูลงมาแล้วก็บอกว่า หนูพี่เขาขับรถผ่านไปใช่ปะแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยขอคุยอะไรด้วยหน่อยสักแป๊บนึงห้านาทีก็ได้แล้วหนูอ่ะชวนเพื่อนอ่ะไปด้วยเพราะหนูกลัวใช่ปะหนูก็ไม่กล้าไปอ่ะแล้วแบบ อ่ะเวนี่เพื่อนหนูชื่อเวใช่ปะแล้วชวนชวนแบบชวนขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่เขาแบบเนี่ย
พอขึ้นรถแล้วแม่งก็ไล่กูลงอ่ะ
พอ ไล่เพื่อนหนูลงมายิกลงจากรถคิดเลนะ
หยัดแม้อีกกูลงว่าดอ
แล้วเพื่อน เออ <laughs> คิดเล่ยิกเพื่อนลงจากรถถึงคนจะว่าคลาดนะคลาดอย่างแรงนี่คลาดอะไรคลาดจะว่าที่เอาไปกูไปทำไรถึงกิเลให้ถึงพาเพื่อนขึ้นรถกันว่าเออไปนั่งแรงกันถ้าคนบริสุทธิ์ใจนี่หาพรื้ไหมน่ะ หยิกเพื่อนลงเชื่อแม่เพื่อนนั่งในรถว่าเออน้องไปคอยเออก่อนตา
เนาะ แอร์เย็นกันหยัดแม้กูชอบนี่
ถึง เออ ขับขับได้มาพ่อขับได้มาหรอ
แคมรี่หยัดแม้เอ็นเย็น
ขับเข็มรีมาโดอย่างแพงถึงแอร์เย็นๆในเพื่อนก็ไม่ตาแอร์ก็ไม่ใช้ได้ถึงอ่ะเรานั่งล่างน่ะนั่งล่างสองคนมันนั่งหน้า นั่งแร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 งทีนี้ หยิกเพื่อนลงให้เพื่อนลงทีนี้เนาะไอ้หน่วยอันก็นั่งล่างพอนั่งล่างเสร็จอืมทีนี้ มันด่าแล้ว น่าเกลียดเสียว่าน่าเกลียดนั่งลังเลกระทางจกว่าเอาละคนกูคลาดมึงเล่าหาหันไปไหม คิดเลนะแล้วคิดเลนั่งข้างประตูแล้วจับจับไปที่โลดลงแล้วไม่ใช่หันแรงเท่าไหร่ แต่บอกว่าน่าเกลียดเสียว่าอ่ะถ้าน่าเกลียดอ่ะเพื่อนตอนแรกให้เพื่อนนั่งข้างใช่ไหม บอกว่าให้เพื่อนไปเข้าไปในร้านข้าวอีกบอกว่าเออเนี่ยให้เพื่อนไปรอ
เห็นไหมโคตรจอก
เออ
กูกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ตอนนั้นเขาโทรมาอยู่กูกำลังไปก่อนไปก่อนวะบอกว่าไปก่อน
เพื่อนลงจ๊ะ เออให้เพื่อนไปก่อน แล้วความที่ว่าคลาดนั่นน่ะแต่ว่าพี่ก็บอกน่าเกลียดแล้วด่าน่ะแล้วทีนี้ก็ลงจากรถแล้วเดินไปหน้าข้างหน้ากับมัน นั่งชิดตูเลยนั่งชิดตูเอามือเอามือจับปะตูพันนี้เอามือจับปะตูไว้จะโหลดลงแล้วนั่งคุยไปคุยมาคุยคุยจนแบบว่าเหมือนเหมือนพี่เขาอะประมาณแบบว่าเป็นเสี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เขาบอกเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเสี่ยนะแต่เขาอะ support เราได้ทุกอย่างเนี่ยเขาถามว่าเนี่ยทำอะไรบ้างในตัวในผิวทำอะไรบ้างหนูบอกไม่ได้ทำเนี่ยทั้งหน้าหนูทำแค่จมูกอย่างเดียวแล้วแบบ เนี่ยหนูอะคือแต่ว่าหนูอะมีความคิดที่จะไปทำนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือหนูก็ยังไม่ได้ทำก่อนเพราะหนูมีงานเนี่ยพริตตี้เราต้องนมใหญ่ๆใช่ไหมล่ะหนูก็อยากทำใช่ปะคือหนูก็ไม่มีนมอะไรเงี้ยพี่บอกเออถ้าจะทำนมวันไหนอะบอกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พาไปทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะให้เงินหรอหรืออะไรก็ไม่รู้ หนูก็มาหารไปไม่ถ้าถ้าไปแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าทำนมแล้วพันนี้ถ้าไปหลอกพี่เขาว่าทำนมกี่กี่บาทอะสี่หมื่นห้าหมื่นพันนั้น แล้วถ้าอยู่ๆมาบอกเอานมคืนมาแล้วหนูไม่ต้องว่าเออว่าซิลิโคนแล้วเฮเอาพันนี้ ไม่ต้องเบียบซิลิโคนให้ออกข้างหมดเลยไม่ไม่หาน แล้วคิดเลตา อย่างขาดเลยแล้วนั่งไปนั่งมาพี่ก็บอกว่า เนี่ย พี่เป็นคนตรงๆนะเนี่ยพี่อะ ไม่ได้คิดว่าการที่แบบมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย มีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่แบบเร็วอะไรอย่างเงี้ยหนูบอก โอ้โหมาขอมีเพศสัมพันธ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเนี่ยถ้าพี่ได้มีอะไรกับน้องแล้วพี่แบบจะรักน้องนู่นคือหนูไม่เอาจริงๆคือเงินอะสามารถซื้อคนอื่นได้แต่ซื้อคนอย่างหนูไม่ได้อะจริงๆหนูยอมไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยทำนมหนูค่อยเก็บตังค์ทำเองก็ได้จริงๆคือแบบอ่ะอยู่ดีๆถ้าพี่บอกเอาตังค์กูคืนมาเอามาจากไหนเอาซิลิโคนเวหาไอเนี่ยเอา หยิบออกจากนมให้พลืออันนี้เอาคืนไปตานมมาเพราะนั้นไม่ใช่ ซื้อคนอื่นได้แล้วก็ ฝากถึงคนที่แบบรับงานเองอะไรอย่างเงี้ยหนูอ่ะจะไม่รับงานเองอีกแล้วเพราะว่าหนูจะ ถ้าใครมีงานหรือว่าอะไรเงี้ยติดต่อผู้จัดการส่วนตัวได้เลยเพราะว่า พี่เขาเป็นห่วงอ่ะแบบเรารับงานเองอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบ พี่เขาบอกว่าถ้าจะรับงานอะไรอย่างเงี้ยให้บอกพี่เขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือหนูกลัวแล้วก็ฝากถึงแบบ พวก เป็นเสี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเก็บตังค์ไว้เถอะจริงๆคือซื้อคนอื่นได้อะแต่แบบซื้ออย่าไปซื้อเลยกับคนเขามีพ่อมีแม่แล้วมาพูดอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอ่ะหนูฝากด้วยนะคะ